สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีมะแม ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน ในช่วงเดือนธันวาคมนี้มีอิทธิพลของไพ่การเงินนะคะ เข้ามาสถิตอยู่ อาจจะเป็นเดือนที่คนที่เกิดปีมะแมเนี่ยต้องพยายามนะที่จะจัดบุคลากรให้เหมาะสมกับเรื่องของงานด้วยโดยเฉพาะคนที่เป็นตัวกลางตัวแทนที่จะเข้ามาเคลื่อนไหวเรื่องงานเรื่องการเงินเนี่ยให้กับคนที่เกิดปีมะแมฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องไปพูดคุยนะคะในเรื่องของธุรกิจด้วยเรื่องของบุคลากรต่างๆด้วยให้สอดคล้องกันนะจะทำให้เรื่องของการทำงานนะคะหรือว่าในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะมีความราบรื่นแล้วก็สามารถที่จะขยายไปได้อีกนะเหมือนกับว่ายังเป็นเดือนที่เรายังขาดบุคลากรผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็เลยเป็นอิทธิพลของไพ่ที่เข้ามาสถิตว่าโอกาสมันเข้ามาแล้วนะเราจะต้องจัดการนะหรือก็ต้องหาคนเก่งๆนะคะเข้ามาเป็นตัวเชื่อมด้วยจะทำให้การติดต่อธุรกิจต่างๆนะเติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะไพ่ใบแรกซึ่งเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของคนที่เกิดปีมะแมปรากฏไพ่อัศวินถือว่าเป็นไพ่ของคนเก่ง ไพ่ของคนที่มีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงรวมถึงนะคะในเรื่องของการเดินทางด้วยเรื่องของการเคลื่อนไหวต่างๆเป็นนักบุกเบิกเห็นไหมคะฉะนั้นถือว่าไพ่การเคลื่อนไหวเข้ามาเดือนนี้คนที่เกิดปีมะแมจะไม่อยู่กับที่นะจะพยายามที่จะเคลื่อนไหวทั้งเรื่องงานเรื่องการเดินทางนะจะบุกเบิกธุรกิจต่างๆนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆเลยฉะนั้นถือว่าเป็นอิทธิพลของไพ่ที่ดีนะคะแต่ก็เป็นไพ่ที่ถามว่าเหนื่อยไหมยังเหนื่อยอยู่นะนะเพราะว่าไพ่อัศวินเนี่ยนะคะถ้าเหงื่อไม่ออกนี่นะคะไม่ได้เงินนะคะ แล้วนะคะคนที่เกิดเป็นมะแมเนี่ยอาจจะมีบุคคลนะที่เกี่ยวข้องกับอาชีพนะคะที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางยานพาหนะขนส่งนะหรือว่าคนต่างถิ่นแดนไกลอะนะคะหรือคนที่ทำงานข้าราชการเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเข้ามาผูกพันกับเรื่องของธุรกิจด้วยอันนี้มองว่าก็เป็นสถานการณ์ที่ยังทำให้เกิดโอกาสสี่ถ้วยเข้ามาหาสี่ถ้วยนี่คือเหนื่อยใจแหละกับเรื่องของการทำงานก็อย่างที่พูดไปแหละไพ่อัศวินถึงจะเป็นผู้นำแต่ก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากนะคะแล้วก็เป็นคนที่ยังต้องเหนื่อยกับเรื่องของการทำงานหรือการใช้ชีวิตจนทำให้เกิดความสำเร็จนะคะอะไรที่มัน ง่ายๆมันไม่เกิดขึ้นอะ อะไรที่มันยากๆนะคะมันจะเข้ามาให้คนที่คนที่เกิดเป็นแม่นี่คะต้องใช้พละกำลังในเรื่องของการแก้ไขปัญหาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะก็เดือนนี้นะคะบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาจุกจิกนะเข้ามาให้เราต้องแก้ไขก็คือเรื่องรถ เรื่องยานพาหนะและก็เรื่องของการเดินทางต่างๆนะก็ยังต้องวางแผนให้ดีนะคะในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นอิทธิพลของไพ่เสียหายนะต้องระมัดระวังนะคะแล้วก็อาจจะต้องไปปรับความสัมพันธ์ในตำแหน่งนี้ด้วย ถือว่าตำแหน่งนี้ยังเป็นตำแหน่งที่ปรับกันได้ และยังเป็นตำแหน่งที่ยังแก้ไขได้อยู่ ก็ยังเป็นตำแหน่งที่ยังเข้ามาให้การช่วยเหลือนะ หรือยังเข้ามาอุปถัมภ์ดวงของคนที่เกิดปีมะแมอยู่นะ แต่คนที่เกิดปีมะแมต้องเข้าไปทำความเข้าใจกับตำแหน่งของผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชาย คุณพ่อนะ หรือญาติผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะมีปัญหาสุขภาพ ฉะนั้นนะคะก็ต้องไปเตือน แล้วก็ พากันไปทำบุญน่ะ หรือพากันไปนะสร้างกุศลมากๆหน่อยนะจะทำให้ตำแหน่งนี้ดีมากขึ้น หรือคนไหนเนี่ยที่มีญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายเสียมานานแล้ว อาจจะถึงเวลาที่ต้องทำบุญให้ท่านนะคะ เพราะท่านอาจจะต้องการเรื่องของบุญกุศล เพราะว่าอาจจะไม่ได้ทำมานานแล้วนะ ฉะนั้นถ้าคนไหนมีแบบนี้ให้ไปทำซะ มีการเรียกร้องนะคะ จากบุคคลที่ เป็นบรรพบุรุษ ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ต้องการกุศลนะคะ หรือต้องการให้คนที่เกิดปีมะแมเนี่ยทำบุญให้นะ นี่ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ยังแก้ไขได้นะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่นะคะ หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ถือว่าส่งผลดีนะ อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะคะ หรือเรื่องของการทำงาน อันนี้มองว่ายังเป็นตำแหน่งที่ดี แต่ว่าให้ระมัดระวังอ่ะปัญหานะ ซึ่งอาจจะมีปัญหาที่เราต้องละเอียดนิดนึงนะ ในเรื่องของการเงิน เรื่องของการทำงาน หรือการประสานงาน การรายละเอียดเอกสารต่างๆนะต้องรอบคอบ เวลาจะทำงานกับตำแหน่งเนี้ยจะใช้ความสบายใจไม่ได้ เพราะว่าตำแหน่งของผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเขาจะคิดเรื่องตัวเลขเก่ง การเงินการลงทุนต่างๆนี่มันต้องแบบชัดเจน ฉะนั้นจะทำอะไรเนี่ยต้องเตรียมเอกสารแจ้งรายละเอียดให้ยิบเลย หรือเดือนนี้อาจจะเข้ามาถามว่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ลงทุนตรงส่วนไหนนะอาจจะมีบ้างเข้ามาจู้จี้จุกจิก ฉะนั้นเอกสารตรงส่วนนี้นะคะ ต้องเตรียมให้พร้อมนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาตามมานะ ตำแหน่งของบ้านอยู่อาศัย สำนักงานร้านค้าถือว่าอาจจะมีตำแหน่งไพ่เสียหายนะ แต่ถือว่ามีการปรับแก้มาก่อนแล้ว รวมถึงบางคนเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังต่อเติมซ่อมแซม ตัวบ้านหรือตัวร้านก็ได้ หรือการต่อสัญญา หรือมีความคิดที่จะขยับขยายในเรื่องของการทำธุรกิจกับตัวร้านก็ได้นะคะ หรือบางคนกำลังทำเรื่องที่จะยื่นขอกู้เงินนะมาซื้อบ้าน หรือกู้เงินมาลงทุนก็ได้ คือนำบ้านอะนะคะไปเป็นทรัพย์สินและทำเรื่องกู้มาลงทุน อันนี้มองว่าเป็นสถานการณ์ที่เข้ามานะคะ ส่วนคนไหนนะคะที่ไม่ได้มีเรื่องของการพูดมาเมื่อกี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ไม่ได้ต่อเติมไม่ได้ซ่อมแซมไม่ได้ยื่นเรื่องขอกู้อะไรทั้งสิ้น ประกันก็ไม่ได้ทำ ก็ต้องไปตรวจสอบดูตำแหน่งของตัวบ้านหรือตัวร้าน ตรงไหนที่เป็นรอยแตกรอยรั่วรอยร้าว ให้ไปแก้ไข จะทำให้เรื่องของการเงินหรือสุขภาพของคนในบ้านดีมากขึ้น บรรพบุรุษ ที่นำเข้ามาบูชาในตัวบ้านไม่ควรไว้รวมกับห้องพระ ควรที่จะแยกเป็นสัดส่วน รวมถึงไม่ควรไว้ในห้องนอนนะ เพราะจะทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยนะคะ แล้วก็มีปัญหาสุขภาพเรื้อรังนะคะ ต้องแยกให้เป็นห้อง หิ้งพระนะคะ ควรที่จะหันหน้าองค์พระพุทธรูปไปทางหน้าบ้าน ท่านจะได้ช่วยกันช่วยแก้นะ ในเรื่องของสิ่งที่ไม่เป็นมงคล แล้วบ้านหลังนี้ หรือว่าร้านที่เราทำธุรกิจมานานละ ยังไม่เคยนะคะทำบุญมานานแล้ว ให้หาฤกษ์ที่ดีในเรื่องของการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ทำบุญขึ้นร้านใหม่นะจะทำให้ตำแหน่งของตัวบ้านถูกล้างหรือทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็จะทำให้ตัวบ้านดึงดูดทรัพย์การเงินได้มากขึ้นกว่านี้ อันนี้คือการเงินเข้าตัวบ้านแล้วนะ แต่ส่วนใหญ่เงินที่ได้มา มันได้มาไม่เต็มไม่เต็มหน่วยไงได้มาแล้วก็ได้มาน้อยกว่าเดิมนะคะหรือว่าต้องหักค่าเปอร์เซ็นต์นั่นเปอร์เซ็นต์นี่นะหรือว่านำได้เงินมาปุ๊บต้องไปใช้จ่ายหนี้สินแล้วก็รายได้ที่ได้มาก็เหมือนกับเอาไปใช้จ่ายในส่วนอื่นๆน่ะทำประกันสุขภาพประกัน รถประกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะออกไปทางส่วนนั้นหมดเลยนะก็คือการเงินยังเก็บไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะฉะนั้นลองไปแก้นะคะอย่างที่พูดมาแล้วก็ทำให้ตัวบ้านสะอาดทำให้ตัวบ้านสว่างนะคะจะดึงดูดในเรื่องของโชคการเงินนะคะเข้ามาเพิ่มมากยิ่งขึ้นกับคนที่เกิดปีมะแมด้วยนะคะอาหารการกินที่เรารับประทานแล้วไม่ควรทิ้งหรือกองหมักหมมเอาไว้นะเจ้าที่เจ้าทางไม่ชอบถามว่าบ้านหลังนี้มีเจ้าที่ไหมมีนะคะ นะต้องไปทิ้งทำความสะอาดให้ดีด้วยตำแหน่งของญาติพี่น้องนี่ถือว่าดีนะโดยเฉพาะญาติที่เป็นผู้หญิงเนี่ย จะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะอย่างเต็มที่เลยในตำแหน่งของบริวารจะได้บริวารที่เก่งบริวารที่ขยันนะคะเข้ามาช่วยเหลืองานในตำแหน่งของลูกหรือหลานเป็นตำแหน่งที่ดีนะลูกหลานเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะทั้งเรื่องของการงานด้วยการเรียนด้วยการลงทุนด้วยเป็นคนหัวการค้าเลยนักธุรกิจถือว่าจะนำโชคหรือนำข่าวดีมาให้ตำแหน่งของเพื่อนถือว่าดีนะคะเพื่อนจะเข้ามานะคะทำให้เกิดความสบายใจหรือนำข่าวหรือการเริ่มต้นมาให้ ในตำแหน่งของการช่วยเหลือนะคะดวงจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลืออาจจะเป็นคนรักคนใกล้ชิดคนในครอบครัวนะคะหรือคนแบบขาวท้วมๆหน่อยอ่ะเข้ามาให้การช่วยเหลือกันต้องมองว่าคนที่เกิดปีมะแมนเดือนนี้ก็ค่อนข้างกังวลใจนะมีเรื่องให้ต้องแก้ไขเกิดความว้าวุ่นใจ คือมีเรื่องที่อยากจะรีบจัดการอ่ะแต่มันรีบร้อนไม่ได้อ่ะนะคะอาจจะมีปัญหาบางอย่างให้เราต้องระวังด้วยฉะนั้นอย่าไปเครียดมากแล้วก็อย่าใช้อารมณ์กับเรื่องของการทำงานบางทีปัญหากับผู้ใหญ่หรือปัญหากับหัวหน้าเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ถูกใจไปหมดหรอกแต่เราต้องทนน่ะนะในเรื่องของการยอมรับนะคะหรือต้องทนในเรื่องของความรับผิดชอบที่ได้รับด้วยเพราะไพ่ยิปซีเขาเตือนว่าเนี่ยปัญหาที่เข้ามามันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างหนักแล้วก็เหนื่อยก็จริงแต่มันจะไม่ใช่ปัญหาตลอดชาติมันจะเป็นปัญหาแค่ช่วงระยะสั้นๆเท่านั้นนะคะฉะนั้นอย่าทำให้มันมีปัญหาที่บานปลายรวมถึงความขยันนะหรือความมุ่งมั่นหรือว่าความอดทนนี่แหละจะเป็นตัวแปรสำคัญทำให้คนที่เกิดเป็นมะแม่นี่ประสบความสำเร็จแล้วก็ยังเตือนเรื่องของการขยายงานนะคะที่มากจนเกินไปอะนะคะอย่าขยายเยอะแล้วบางคนนี่รับงานมาเยอะนะแต่ทำงานไม่เสร็จสักอย่างเลยอันนี้ต้องทำให้เสร็จนะคะจะได้ไม่เสียเครดิตนะการทำงานของคนที่เกิดปีมะแมนะคะมีช่วงของไพ่สิบไม้นะคะเข้ามา สิบมานี่ก็งานเยอะนะคะ ความรับผิดชอบค่อนข้างมากนะ หรือว่าเป็นเดือนที่เรายังต้องแบกรับในเรื่องของปัญหาในหลายๆเรื่องนะคะ แต่ถือว่าการเคลื่อนไหวในเรื่องของการทำงานจะเข้ามานะ อาจจะมีปัญหาติดขัดบ้างนะ หรือมีปัญหาให้ต้องระมัดระวังบ้าง แต่ถือว่าการทำงานนี้ยังเกิดโอกาสอยู่ เดือนนี้อาจจะไม่ใช่เดือนที่เหมาะกับการขยายธุรกิจแล้วไปได้รวดเร็ว แต่จะเป็นเดือนที่เหมือนกับว่าเรากำลังจะต้องวางแผนในเรื่องที่จะต้องขยายธุรกิจนะคะ หรือว่าจะต้องนะคะพยายามปรับปรุงงาน ที่ทำอยู่แล้วเนี่ยให้มันเกิดประโยชน์หรือเกิดช่องทางให้มากที่สุด ฉะนั้นอิทธิพลของไพ่ที่เข้ามาเนี่ยมันเลยมีเรื่องของการปรับปรุงด้านการเดินทางด้วยการขนส่งด้วย ปรับปรุงในเรื่องของบุคลากรต่างๆ หรือการโยกย้ายต่างๆ ให้มันเหมาะสมกับเรื่องของการทำงานน่ะเข้ามาอาถามว่าเดือนนี้มีการปรับปรุงมีการโยกย้ายไหมมีนะยังเห็นไพ่การโยกย้ายในเรื่องของบุคลากรต่างๆ ให้เหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่การงานและมันจะส่งผลกับเรื่องของการเงินด้วยนะ รวมถึงนะคะในเรื่องของความรับผิดชอบหรือความขยันเนี่ยหรือผลงานเนี่ยจะเป็นตัวแปรสำคัญนะที่จะส่งผลให้เรื่องของการทำงานมีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วก็ขึ้นเงินเดือนในอนาคตด้วย ฉะนั้นต้องขยันกับเรื่องของการทำงานนะคะ เพราะยังเห็นอิทธิพลของไพ่โอกาสหรือการเริ่มต้นเข้ามาบ้างนะ ต้องปรับตัวนะคะ แล้วก็ต้องพยายามเชื่อมั่นกับเรื่องของการทำงาน อย่าไปมีปัญหากับหัวหน้านะคะ พยายามทำงานด้วยผลงานนะ อย่าไปเล็งในเรื่องของการเงิน เดือนนี้ต้องสร้างผลงานไปก่อนนะ แล้วมันจะเกิดผลดีในอนาคตเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ คนที่เกิดเป็นมะแม่เนี่ยมีอิทธิพลของไพ่การเงินค่อนข้างสวยนะไม่ว่าจะเป็นไพ่อัศวินเหรียญ การเงินมาจากการลงทุนมาจากการทำงาน ความขยันสร้างรายได้ให้ ไพ่เจ็ดเหรียญนี่คือการลงทุนที่เกิดกำไร สามเหรียญรายได้นะที่เข้ามาเรื่อยๆ หรือรายได้ประจำ และบางคนนี่ไม่ใช่มีแต่รายได้ช่องทางเดียว อาจจะมีรายได้พิเศษ ค่านายหน้า ค่าคอมมิชชั่นเข้ามาด้วยนะคะ ถือว่าการเงินนี้เคลื่อนไหวในทิศทางที่เกิดสภาพคล่อง แต่นะคะ เดือนนี้นะคะ การเงินคล่องแค่ไหนก็มีค่าใช้จ่ายเหมือนกัน โดยเฉพาะเดือนนี้มีโอกาสที่จะมีการซ่อมบ้าน ซ่อมรถนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่อพรบ ต่อประกันภัยนะคะ ต่างๆด้วยนะคะ อันนี้ถือว่าค่าใช้จ่ายจะเข้ามานะ รวมถึงนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ ต่างๆ ยังต้องวางแผนให้ดีด้วย คือบางคนเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังแบบรอการเคลมเงินน่ะ เคลมเงินประกันน่ะนะคะ ก็ได้นะ มันก็อาจจะมีเรื่องของความล่าช้าเกิดขึ้นบ้าง แต่ถือว่าก็ยังเกิดโอกาสอยู่นะคะ ฉะนั้นการเงินดีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าการใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นถ้าเราวางแผนให้ดีนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เกิดการเงินที่บานปลายออกไป การเงินมันก็จะยิ่งดีมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ อันนี้ก็ให้ไปวางแผนให้ดีแล้วกัน แล้วก็ตำแหน่งของลูกน้องบริวารน่ะ หรือตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะ แล้วก็ตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะหรือว่าเพื่อนเนี่ยนะ ก็ยังเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินการทองอยู่นะ ฉะนั้นก็ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่เอื้อประโยชน์กับคนที่เกิดปีมะแม่นะ ไปวางแผนให้ดีนะคะ แล้วก็จะทำให้การเงินนี้ต่อยอดออกไปได้หรือออกดอกออกผลนะ ถ้าคนไหนนะคะที่มีความรู้สึกว่านะคะ อยากจะลงทุนอ่า ซื้อขายแลกเปลี่ยนหุ้นทองคำน่ะ ลงทุนได้ไหม ก็ยังเห็นไพ่ที่ลงทุนได้นะ ก็ยังเห็นไพ่ที่ยังสร้างกำไรได้นะคะ เพียงแต่ว่าบางคนเขาต้องเล่นสั้น แต่ลักษณะแบบนี้เราอาจจะต้องแบบอาศัยช่วงยาวๆหน่อยนะ อย่าเพิ่งขายสั้นๆ ให้มองจังหวะให้ยาวขึ้นนะคะ แล้วก็รอในเรื่องของการทำกำไรนะคะ ก็น่าที่จะยังส่งผลด้านดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนี้มีอิทธิพลของไพ่หนึ่งถ้วยนะ ไพ่ความรักที่ดีขึ้นมาอยู่แล้วนะคะ แต่ก็มีไพ่สี่ถ้วยเข้ามาด้วย ถามว่านะในเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสไหมมีนะคะ เพียงแต่ว่ามักมีปัญหาระยะทางนะคะ มักพบคู่ทางไกล หรือคนที่เข้ามาก็ไม่ใช่สเปคนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ มันมีความรักดีๆเข้ามาแล้วล่ะ ก็เลยเป็นช่วงเดือนที่เพิ่งเริ่มต้นไง เป็นช่วงเดือนที่ต้องพัฒนาหรือต้องจูนนะ ในเรื่องของความคิดนะคะ หรือว่าในเรื่องของความรักน่ะ ให้มันตรงกันนะ ก็จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์นี้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นความรักที่เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องงานหรือธุรกิจนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความรักที่ต้องปรับกัน เดือนนี้ก็จะมีปัญหาจู้จี้จุกจิกกวนใจนะ ปัญหาเรื่องรถ เรื่องยานพาหนะ ปัญหาเรื่องเงินนะ เรื่องบ้านนะคะ อาจจะเข้ามานะ ทำให้เกิดความไม่สบายใจหรือเกิดความหึงหวงกันบ้างนะ อันนี้ให้ไปปรับกันให้มากๆหน่อยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพอาจจะต้องรอบคอบให้มากนะคะ เดือนนี้อาจจะมีปัญหาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปวดแขนปวดหัวเข่านะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยเป็นปัญหากับเกี่ยวข้องกับโครงสร้างกระดูกอ่ะ อันนี้เราก็ต้องดูแลสุขภาพเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการเจ็บป่วยอย่างกระทันหันอาจจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ปัญหาช่องท้องกระเพาะอาหารก็ไม่ค่อยดีด้วย การไหลเวียนของเลือดไม่ดีนะ แล้วก็บริเวณลำคออาจจะมีอาการอักเสบเกิดขึ้น หรือปัญหากรดไหลย้อน หรือแม้แต่ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของไทรอยด์นะคะ อันนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้มากด้วย เรื่องของการเดินทาง เรื่องของการขับขี่ยวดยานพาหนะ ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุหรือสิ่งที่ไม่คาดคิดนะคะ ในช่วงที่กำลังขับขี่ด้วยนะ แล้วก็การทำงานของไตก็ไม่ค่อยดีนะ ถุงน้ำดีท่อน้ำดีนะคะ ก็มีโอกาสที่จะ อักเสบได้ แล้วก็ปัญหาตรงนึงก็คือการทำงานของตับหรือฮอร์โมนอ่ะไม่ค่อยดีนะ บางคนนะคะก็อาจจะมีความกังวลใจเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพนะ ไม่ได้หมายความว่าที่พูดมานี่จะเกิดขึ้นหมดทุกโรคนะ เพียงแต่ว่าอาจจะเกิดขึ้นนะคะ บางโรคนะคะ แล้วบางคนเนี่ยไม่ได้มีแต่ปัญหาโรคเรื้อรัง แต่เป็นปัญหาสุขภาพที่เราแบบ ขับรถไปอย่างเงี้ย แล้วเกิดอุบัติเหตุหรือแม้แต่เดินไปหกล้ม พอไปหกล้มแล้วมันไปกระทบกับภายใน ทำให้เกิดการฟกช้ำหรือเกิดการอักเสบ แล้วมันก็ไปกระตุ้นน่ะกับ อาการเจ็บป่วยที่เรามีอยู่แล้วหรือเรื้อรังอยู่แล้วไง มันเลยทำให้มัน มันขึ้นมาอีกรอบนึงในเรื่องของการเจ็บป่วยนะคะ ฉะนั้นก็ให้ไประวังละกัน แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายนะของตัวเองนะที่ต้องไปดูแลใส่ใจ สุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วยนะคะ แล้วก็คู่ครองคนรักนะคะ อันนี้ให้ไปรอบคอบนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขบอกการทำงานเดือนนี้นะคะยังค่อนข้างสับสนอยู่นะคะแล้วก็ยังมีปัญหานะให้ต้องตัดสินใจฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจนะคะอาจจะเป็นเดือนที่เราต้องแก้ไขในเรื่องของปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะคะแล้วก็ปัญหาเรื่องบุคคลหรือคนที่เกี่ยวข้องกับงานอาจจะต้องเน้นการบริการให้มากๆหรือทำความเข้าใจกันให้เยอะๆหน่อยส่วนในเรื่องของการเงินนะคะไพ่แสงสุขเตือนว่าถ้ามีความคิดจะใช้จ่ายเงินหรือซื้อทรัพย์สินมีค่าอะไรอ่ะ ขอให้วางแผนไว้ก่อนนะเพราะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีความรับผิดชอบหรือมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะคะ ถ้าไม่วางแผนดีๆอ่ะ การเงินเนี่ยมันจะมีปัญหานะคะค่าใช้จ่ายรั่วไหลออกไปเยอะหรือบานปลายออกไปมากอันนี้เราก็วางแผนให้ดีแล้วกัน ส่วนในเรื่องของความรักนี่ไพ่แสงสุขบอกว่าคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะในเรื่องของความรักมีโอกาสที่จะพบรักที่สามารถพัฒนาได้ หรือผู้ใหญ่นะคะอาจจะชักนำความสัมพันธ์มาให้ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรกันก็ตามยังกลับมาปรับกันได้หรือยังรักกันอยู่นะก็เป็นคู่ชีวิตกันอยู่กันจนแก่จนเฒ่านะคะสุขภาพร่างกายก็ให้ระมัดระวังปัญหาสุขภาพร่างกายของบุตรหลานบริวารนะคะแล้วก็ปัญหาเรื่องของเส้นเอ็นอาการปวดกระดูกนะปวดฝ่ามือปวด ตามข้อกระดูกต่างๆอาการอักเสบนั่นแหละนะคะแล้วก็ปวดขานะปวดหัวเข่านะคะอาจจะเกิดขึ้นเดี๋ยวเรามาดูนะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดในช่วงวันอาทิตย์ถือว่าการทำงานนะยังเหนื่อยแต่ว่ามีความสำเร็จโดยเฉพาะนะคะธุรกิจการงานยังราบรื่นนะคะแต่ก็อาจจะเป็นเดือนที่เราเดินทางบ่อยนะคะหรือว่าอาจจะมีความกังวลใจเกิดขึ้นบ้างแต่ถือว่าการทำงานทุกอย่างยังส่งผลดีนะคะ การเงินรายได้ยังมาจากงานอยู่นะคะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดนี่มีโอกาสที่จะพบรักนะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้เวลาคบกันนานๆถึงจะรู้นะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่เป็นความรักที่ดีถ้ามีปัญหาอะไรกันควรที่จะปรับกันหรือหาเวลาใกล้ชิดกันด้วยนะคะแล้วอิทธิพลของไพ่การเดินทางเนี่ยเข้ามาด้วยเป็นเดือนที่อาจจะมีการเดินทางทั้งในและต่างประเทศหรือการเดินทางทั้งใกล้และไกลแล้วก็ปัญหาเรื่องรถเรื่องยานพาหนะต้องระวังนะคะคนที่เกิดในช่วงวันจันทร์นะถือว่าการทำงานยังเกิดโอกาสอยู่การประสานงานกันหรือการขยับขยายธุรกิจการงานยังเกิดขึ้นแต่ว่าการทำงานยังมีปัญหาให้ต้องแก้ไขอยู่ต้องตรวจสอบในเรื่องของการทำงานให้ดีหรือเพื่อนร่วมงานนะคะก็ต้องพยายามนะคะที่จะประสานงานกันทำให้เกิดความลงตัวนะ ถ้ามีคนเข้ามาชักชวนไปลงทุนต้องตรวจสอบข้อมูลให้ดีอย่าเพิ่งรีบร้อนหาข้อมูลก่อนนะส่วนเรื่องของการเงินรายได้นี่ถือว่าการเงินยังเข้ามาอยู่แต่จะมีปัญหาค่าใช้จ่ายเยอะเพราะว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำเรื่องเอกสารบางอย่างการต่อพรบหรือว่าในเรื่องของ การซ่อมบ้านซ่อมรถน่ะอาจจะเกิดขึ้นจากเรื่องของการเงินต่างๆยังต้องวางแผนให้ดีนะส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีคนเข้ามาคุยแต่ยังไม่เด่น เพราะว่ามีโอกาสจะไปรักคนที่มีเจ้าของแล้วอะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันอันนี้ต้องปรับกันด้วยสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะคะต้องดูแลและใส่ใจให้มากหน่อยคนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารถ้าทำธุรกิจการงานนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแพทย์พยาบาล งานข้าราชการทหารตำรวจนะเป็นครูบาอาจารย์นะคะงานด้านโหราศาสตร์รวมถึงนะคะคนที่ทำงานในห้องแลบต่างๆ คนขายประกันนะเป็นเซลล์หรือทำงานนะคะ เป็นสัปเหร่อหรือเป็นรปภ ถูกโฉลกนะอาชีพนี้แล้วคนเป็นล่ามด้วยอันนี้มองว่าถูกโฉลกนะน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานหรือธุรกิจนะคะแต่คนไหนที่ไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้การทำงานอาจจะมีปัญหาหรือมีการปรับเปลี่ยนมีการโยกย้ายบ้างหรืออาจจะถูกนะคะตรวจสอบเรื่องของความรู้ความสามารถแต่ถือว่ายังส่งผลดีนะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจะทำให้เกิดโอกาสนะคะพลิกร้ายกลายเป็นดีนะคะเหมือนกับชีวิตได้เกิดใหม่นะบางคนก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาชีวิตมาก่อนหน้านี้ละแต่เราแบบหลุดพ้นจากปัญหานั้นมาแล้วแล้วเราก็เหมือนก็ออกมาใช้ชีวิตนะคะแล้วก็มาเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างนี้ก็ได้มันเหมือนกันการตายแล้วเกิดใหม่อะนะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เข้ามามันเป็นสิ่งที่ดีหมดเลย การเงินรายได้ยังเข้ามาอยู่นะยังมีคนเข้ามาช่วยเหลือด้านการเงินแต่ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมบ้างหรือการทำประกันสุขภาพประกันชีวิตหรือว่าในเรื่องของการไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่างๆนะคะหรือการเรียนการศึกษาอาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้แต่เป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดประโยชน์นะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยคนโสด ไม่เด่นนะเรื่องความรักนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกันนะคะถือว่าเดือนนี้ถ้ามีเรื่องของการทำบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหรือบรรพบุรุษมองว่าถูกโฉลกนะคะแต่ถ้าไม่มีในเรื่องของการทำบุญด้านนี้ก็ควรจะหาเวลาไปทำบุญนะคะแล้วก็ไปเสริมดวงชะตาด้วยจะทำให้ดวงชะตาดีมากยิ่งขึ้นนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธเดือนนี้นะคะการทำงานค่อนข้างมากนะคะแล้วก็ความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะทำแทบไม่ไหวเลยนะทำไม่ทันเลยฉะนั้นนะคะอาจจะต้องประคับประคองในเรื่องของการทำงานนะคะหรือว่าต้องพยายามนะคะทำในเรื่องของการทำงานให้ ให้เสร็จแหละนะคะแต่ดูเหมือนว่างานมันเยอะจนทำไม่เสร็จนะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะคะอดทนเยอะๆหน่อยการเงินก็หมุนจ่ายเยอะนะคะเข้าขวาออกซ้ายเลยนะ งานเยอะแล้วยังไม่ได้ขึ้นเงินเดือนอีกนะคะแล้วก็ยังมีค่าใช้จ่ายเข้ามาอีกด้วยนะฉะนั้นการเงินยังต้อง ควบคุมอ่ะส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดไม่เด่นนะส่วนคนที่มีคู่ก็จะมีปัญหาชีวิตคู่ชีวิตรักกันก็ปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินนี่แหละนะคะทำให้มีเวลาใกล้ชิดกันด้วยนี่ให้ไปปรับการสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะเหนื่อยปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อแล้วก็เครียดมากๆเลยคนที่เกิดวันพุธเนี่ยถ้ามีความคิดที่จะขยายธุรกิจเพิ่มใจเย็นๆนะ วางแผนให้ดีก่อนไม่งั้นมันจะเหนื่อยแล้วก็หนักจนเกินไปแต่ถ้าเราลงทุนไปแล้วถามว่ามันจะได้กลับมาหรือมันจะลงตัวไหมมีโอกาสนะคะที่จะได้แต่รอถึงสองเดือนนะทุกอย่างถึงจะลงตัวค่ะบางคนก็อยู่ในช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงานนะคะแล้วก็ถูกย้ายไปทำงาน ที่สาขาใหญ่ด้วยก็ถือว่าสองเดือนนั่นแหละทุกอย่างจะลงตัวนะฉะนั้นช่วงนี้งานหนักงานเหนื่อยควบคุมการเงินพัฒนาเรื่องของความรักแล้วดูแลสุขภาพด้วย คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีถือว่าดวงยังเด่นนะเพราะการเริ่มต้นหรือโอกาสใหม่ๆยังเข้ามานะคะทำให้เรื่องของการทำงานยังเกิดโอกาสอยู่การทำงานช่วงนี้อาจจะไม่ใช่ช่วงที่เราต้องมองในเรื่องของกำไรเป็นหลักแต่ต้องมองในเรื่องของการบริการหรือการให้นะคะในเรื่องของการบริการเพื่อที่จะทำให้ลูกค้ามีความรู้สึกติดใจกับเรื่องของการทำงานหรือว่าติดใจกับเรื่องของอ่าสินค้าหรือบริการในช่วงนี้ด้วยคือต้องพยายามสร้างการบริการถือว่ายังส่งผลดีนะคะแล้วคนที่งานประจำก็ยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลืออยู่การเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องนะแล้วก็อาจจะมีความคิดที่จะซื้อทรัพย์สินด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดเด่นนะมีคนเข้ามาคุยแต่ต้องตรวจสอบด้วยว่าคนที่เข้ามาเขามีคู่มีครอบครัวหรือยังคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาถือว่าความรักยังส่งผลในด้านดีนะคะถ้าเดือนนี้มีเรื่องของการ ไปฮันนีมูน จัดงานครบรอบแต่งงาน นะคะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการขอแต่งงานก็ได้นะคะหรือว่ามีเรื่องของข่าวดีการตั้งครรภ์นี้มองว่าถูกโฉลกแต่ถ้าเดือนนี้รู้สึกเงียบๆนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยให้ระวังเรื่องของมือที่สามนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นี้อิทธิพลของไพ่ดาบมาทับนะถ้าทำงานข้าราชการทหารตำรวจเป็นแพทย์เป็นพยาบาลอันนี้มองว่ายังถูกโฉลกอยู่หรือคนที่ทำงานขายเหล็กขายอะไหล่โรงกลึงอันนี้มองว่ายังถูกโฉลกแต่ปัญหายังเกิดขึ้นอยู่นะเพราะว่าไพ่ดาบมักมีปัญหาเรื่องงานคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้นะคะการทำงานจะติดขัดไม่ราบรื่นบางคนถูกกดดันถูกบีบให้ออกจากงานนะคะหรือว่าการทำงานไม่ค่อยเคลื่อนไหวเลยนะคะฉะนั้นต้องรอบคอบเรื่องของการทำงานอย่าใช้อารมณ์กับเรื่องของการติดต่อธุรกิจการงานเพราะว่าปัญหากับคนที่มีอำนาจเหนือกว่าหรือปัญหากับผู้ใหญ่จะทำให้เรื่องของการทำงานนะคะ ไม่ก้าวหน้าฉะนั้นต้องระมัดระวังใช้หลักประนีประนอมด้วยบางคนนี่ไม่อยากทำงานอยากจะลาหยุดก็หยุดไปเลยนะถ้ามีความคิดแบบนี้จะได้หยุดยาวเลยนะฉะนั้นเราอย่าใช้อารมณ์กับเรื่องของการทำงานความรับผิดชอบที่เข้ามาทำไปก่อนนะคะเพราะมันจะส่งผลดีในอนาคตนะส่วนเรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายมากกว่าคนอื่นเขานะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินเรื่องของผลประโยชน์ด้วยแล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงฉะนั้นเรื่องของการเงินนะอย่าเคลื่อนไหวค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักไม่เด่นนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็จะมีปัญหาชีวิตคู่ชีวิตรักกันความรักมีปัญหามีช่องว่างนะคะแล้วก็อาจจะมีการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะฉะนั้นคนวันศุกร์นะคะต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้มากหน่อยคนที่เกิดในช่วงวันเสาร์นะคะมองว่าธุรกิจการงานยังส่งผลในด้านดีนะคะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่ามีการปรับบุคลากรบ้างนะคะแล้วก็ยังเป็นเดือนที่ต้องใช้ประสบการณ์กับเรื่องของการทำงานแต่สิ่งที่อยากจะเตือนนิดนึงก็คือพยายามทำงานนะคะให้เสร็จอย่าพยายามรับงานมากจนเกินไป แล้วรับมาแล้วทำไม่เสร็จน่ะ มันจะถูกวิพากษ์วิจารณ์กับเรื่องของการทำงานทำให้เสียเครดิตได้ เดือนนี้ถือว่าเรามีโอกาสจะได้รับงานยากๆนะ เข้ามาทำ ฉะนั้นต้องเต็มที่นะคะ การเงินนี่รายได้ยังเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ถือว่าการเงินนี้ยังส่งผลดีอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย คนโสดมีคนเข้ามาคุยนะ แต่ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา อาจจะมีเรื่องของปัญหาความหึงหวงหรือความไม่เข้าใจกันบ้างนี่ให้ไปปรับนะคะ แล้วคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยให้ระวังปัญหากับคนที่เป็นตัวกลางตัวแทน หรือการติดต่อธุรกิจการงานต่างๆนะต้องระมัดระวังนะ หรือต้องหาคนที่มีประสบการณ์นะ เข้ามาช่วยเหลือกับเรื่องของการทำงานหรือการพูดคุยการซื้อการขายอ่ะ ต้องมีตัวกลางหรือต้องคนที่เก่งจริงๆนะคะ เข้ามาช่วยเหลือจะทำให้เรื่องของการตกลงกันหรือการซื้อการขายนี่ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็ถือว่ายังเป็นเดือนที่ดีแหละนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องแบบใจเย็นๆนะกับเรื่องของผลตอบรับนิดนึงนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีมะแมนะ มองว่าอาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้าง แต่ถือว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เรานะคะ ได้แสดงความสามารถแหละ หรือได้เห็นนะ คนที่มีประโยชน์กับคนที่เกิดปีมะแมจริงๆ คนที่มีประสบการณ์ คนที่เก่ง คนที่สามารถช่วยแก้ไขงานยากๆ ให้กับคนที่เกิดปีมะแมได้จะปรากฏขึ้นในช่วงเดือนนี้นะ แล้วจะทำให้นะคะ ในช่วงต้นปี หกหก นะคะ ก็เกิดโอกาสมากยิ่งขึ้นกว่าปีนี้ด้วยนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานแล้วเกิดความราบรื่นก็คือ วันอาทิตย์ วันพฤหัส วันเสาร์นะคะ วันจันทร์ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือวันศุกร์ วันพุธ และก็วันอังคารค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วย ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ